คลิปนี้ผมจะไม่ตัดช่วงที่ผมขอพรพระออกฮะ ทำกรรมฐานเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนมีชาวเมืองบางบทบรรลุเต็มเลยตรงเนี้ย วิวหลักล้าน <laughs> มีมีคนดูคลิปเราด้วย <laughs> เป็นอ่าดูคล้ายๆเหมือนเป็นหัวช้างแล้วก็มีงวงตรงนี้ตรงนี้เป็นหัวเนาะ ประตูภูสิงห์นะครับจุดชมวิวส้างร้อยบ่อนะครับพระอาทิตย์ตกมาดูที่ส้างร้อยบ่อพระอาทิตย์ขึ้นไปดูที่หินสามวาฬนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee ครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงเช็คอินเมืองไทยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสี่นะครับวันนี้ผมพาท่านมาเที่ยวที่หินสามวาฬจังหวัดบึงกาฬครับ หินสามวาฬเนี่ยอยู่ในภูสิงห์นะ นี่นะครับหินสามวาฬภูสิงห์ที่เดียวกันนะครับหินสามวาฬเนี่ยจะมีที่เที่ยวอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ที่นะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปทั่วหรือเปล่านะครับสำหรับการที่จะไปที่หินสามวาฬท่านจะต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับจอดรถก็ฟรีนะครับที่นี่ก็อย่าลืมหน้ากากด้วยนะ ไป เข้าไปดูกันครับทางเข้าหินสามวาฬ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองนะ แมนมากองกันแมน
จุดคัดกรองก่อนนะครับ มาใหม่ครับ หลวงพ่อพิจโบกแล้วมาจุดคัดกรองก่อนครับ ลงชื่อให้หน่อยนะครับ
นี่ครับ ท่านครับ ลงหนึ่งท่านพอครับ แล้วก็มากันกี่ท่านครับ
สีครับ นี่
โอเคเสร็จแล้วติดต่อรถด้านนั้นนะครับ
ครับผม
ร้อยครับ
มีที่ติดต่อรถด้วยทางนู้น ทางด้านนี้เป็นติดต่อรถนะครับเขาไม่ให้เอารถตัวเองขึ้นนะ ก็จะเป็นรถเหมานะครับประมาณนี้ ที่เราเอาขึ้นเนาะ หาดู มานั่งมานั่งมานั่ง รถนี้เหมาป่ะครับ
เป็นเหมาคันค่ะคันละห้าร้อยบาท
คันละห้าร้อยบาท
เขาจะเป็นไกด์เป็นโชเฟอร์พาเดินพาเที่ยวเลย
มีไกด์ด้วยสบายเลย นี่ไงมีหินสามวาฬส้างร้อยบ่อหินช้างหัวใจภูสิงห์ประตูภูสิงห์ที่ที่เราจะได้เที่ยวใช่ไหม
ก็คือคันหนึ่งนี่คือนั่งได้ไม่เกินสิบคนถ้าใครพร้อมเหมาขึ้นเลยส่วนตัว ก็ขึ้นได้เหมือนกันหรือว่าถ้าไม่พร้อมก็ไปแชร์กับคณะอื่นได้ค่ะ
อ๋อคันหนึ่งไม่เกินสิบคนก็ตกคนละห้าสิบบาทนะครับ เราจะเหมาขึ้นไปดีกว่าเพราะว่าเราอยากไปหลายที่หน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องรถกันครับ นั่งหลังก็ได้นั่งหลังจะได้บิวตอนนี้เราได้รถแล้วนะครับคือคันนี้เราเหมาไปไปด้วยไหมครับ ถ่ายรูป อ๋อได้ครับได้ได้ได้มา ได้ครับอันนี้อันนี้นักท่องเที่ยวมาด้วยกับเรานะครับป้าครับถ่ายรูปใช่ไหม
ใช้ใช้เวลานิดนึงนะครับ
โอเคนี่นักท่องเที่ยวไปกับเรานะครับ
ถ่ายวิดีโอด้วย
ชอบชอบถ่ายรูปก็พวกผมไปถ่ายนานครับแป๊บนึง นี่ขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย คือตอนนี้มีนักท่องเที่ยวไปด้วยสองท่านนะครับ โอเค นะคือคือนั่งหน้าก็ได้นั่งหลังก็ได้แต่ว่าถ้าถ้านั่งหลังเราก็จะได้ฟิลหน่อยนะ แล้วทีนี้ ทีนี้นั่งพอนั่งรถขึ้นไปปั๊บเนี่ยเราก็จะบอกให้เขาพาไปที่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ พี่มาจากไหนครับ
จากอุดรครับ
อุดรมาจากอุดรนะครับ ที่มามามาเที่ยวเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อยู่ช่องไหนครับ จะได้ไปกด subscribe ให้
ครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชินครับ
พี่ชินอ่าจากอุดรนะครับ
ครับเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ ผมนี่รอบที่สองแต่ว่าตอนแรกตอนแรกผมไปที่ภูสิงห์ก่อน อันนี้ทางทางขึ้นเป็นแบบ ประมาณสามสิบห้าองศา ประมาณนะ ว่าเมื่อก่อนผมเอารถเอารถตัวเองขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มันไกล ไกลแล้วดันเอารถขึ้นได้นะตรงเนี้ย
นี่เลยเกตงูอ๋อ
นี่ไงถ้ำนาคาของพี่เขา
เกตงูทำไมเกตงู
ถ้ำนาคาผมลงไว้ให้แล้วครับ
อ๋อ
ละเอียดทุก
ผาใจขาด
ขั้นตอน ผาใจขาดครับ ครับตรงนี้เป็นลานปฏิบัติธรรมวัดภูสิงห์นะครับของภูสิงห์นะครับตรงด้านนี้หลวงพ่อพระสิงห์อยู่ด้านนี้ครับมาดูกันครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะจริงๆแล้วอ่ะเขาเขาจะมีจุดท่องเที่ยวให้ประมาณ สี่ห้า จุดนะครับที่เห็นตรงหน้าต่างเมื่อสักครู่นะครับ โอเคสองท่านนี้มากับเรานะคันเดียวกันแล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นหินเลยเป็นภูสิงห์นะครับ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อพระสิงห์นะ ผมก็อยากจะพูดให้ฟังนะสำหรับท่านที่ มีคนถามอยู่นะว่าผมพูดอะไรมั่งเวลาที่ผมขอพรพระนะครับเดี๋ยวผมจะ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดช่วงที่ผมขอพรพระออกฮะ ก็เดี๋ยวรอฟังกันครับว่าพูดยังไง ตรงนี้เป็นจุดที่ไหว้พระก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งไหว้พระเสร็จปุ๊บเราค่อยไปเที่ยวเดินดูแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะ เนี่ยสำหรับหินในพื้นที่นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยเป็น sun crack เหมือนกันนะครับ เป็น sun crack เหมือนกันนะ เป็นหินเป็นชั้นหินนะครับ หินชั้น หินปูนหินชั้น พวกนี้เป็นประติมากรรมธรรมชาตินะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็เหมือนกันเหมือนทุกที่ที่ผมบอก อย่าทิ้งขยะไว้เอากลับไปนะครับ เดี๋ยวสักพักเราไหว้พระกันครับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกาเยนะวาจายะวะเจตสาวาสีหะปฏิมากะรังปูเชมิเอเตนะสัจวัชเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะภวันตุเมนิพพานัสสะปัจจโยโหตุข้าพเจ้านายวิศิษฐ์ วิเศษดีและผู้ที่เดินทางมาด้วยกันกับข้าพเจ้าขอบูชาหลวงพ่อพระสิงห์ด้วยกายวาจาใจด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอให้ข้าพเจ้าจงมีจงเป็นผู้มีเดชมากมีโภคะมากมียศใหญ่และเป็นผู้มีปัจจัยแห่งพระนิพพานด้วยเทอญและขออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ณสถานที่นี้และสถานที่ต่างๆทั่วทั้งสากลโลกขอท่านทั้งหลายอำนวยอวยชัยให้ลูกมีแต่ความดีความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเฮ็ดพิสังให้สำเร็จเสร็จสับทุกประการเว้าพิสังมีคนเชื่อคนฟังคนฮักคนแพงหลายๆอย่าได้มีคนเกลียดคนชังเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองกองอยู่กับลูกมีแต่คนเอาเงินเอาทองมาให้หลายๆไปทางใดมาทางใดให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยได้เงินได้ทองคืนมาหลายๆชนะหมู่มวลพยันตรายทั้งปวงจะได้มีความพ่ายแพ้ใดๆเกิดขึ้นกับลูกอย่าได้มีคนว่าให้ว่าใส่ในทางบดีอย่าได้เป็นหนี้เป็นสินผู้ใดเด้อครับสาธุทีนี้เรามาดูตรงที่พระท่านทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับอยู่ตรงด้านหลังของของหินใหญ่นี้นะซึ่งเป็นเหมือนเหมือนเป็นกุฏิหินประมาณนี้นะครับสำหรับสำหรับสำหรับพักได้ทำวิปัสสนากรรมฐานตรงนี้ลานธรรมนะครับวันพระท่านก็วันพระพระท่านก็มาทำพาทำบุญทำทานอะไรนะนี่นะตรงนี้นะตรงนี้นั่งทำสมาธิได้มีไฟกลางคืนนะครับท่านก็จะมาทำที่นี่นะกระซิบหน่อยนึงว่าตรงนี้เหมือนกันกับว่าจะเป็นที่ที่มีชาวเมืองบางบทมาร่วมทำบุญในวันพระ พระท่านจะพาทำบุญตรงนี้ ทำกรรมฐานเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนมีชาวเมืองบางบทบรรลุเต็มเลยตรงเนี้ย ตำนานเล่าว่านะ มีคนมาชาวบ้านชาวบ้านมาจากไหนไม่รู้อ่ะเพราะตรงนี้มันสูงจากพื้นมากเลย ไม่รู้ชาวบ้านมาจากไหนโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถเตรียมเดินทางต่อครับ ครับตรงนี้เรามาอยู่ตรงที่ที่ทางเข้าหินสามวาฬแล้วนะโอ้ทางขับรถมาเนี่ยผมบอกเลยนะห้าร้อยบาทโคตรคุ้ม ถ้าท่านยอมเสียเงินห้าร้อยบาทเหมารถขึ้นมานะโคตรคุ้มนะครับด้านนี้จะเป็นทางไปหินสามวาฬนะเห็นลิบๆนะหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีนึงนะครับท่านเมื่อท่านมาถึงนะตรงจุดหินสามวาฬนะครับมาตรงนี้กันเลยจุดชมวิว มา ไทแมนเฮ้ยไม่ใช่แบบบ่อตกกุ้งที่ไหนวะ มาตรงด้านนี้นะครับเป็นจุดชมวิวนะ ก็จะมองเห็นด้านล่างแบบสวยๆเลยนะครับจุดชมวิวถ้ำฤาษีนะครับ มาดูมาดูจะได้รู้ เห็นแม่น้ำโขงอะเห็นแม่น้ำโขงด้วย มาครับยายมาจากไหนครับ
อุดรน่ะ
อุดร มาจากคำชะโนดแล้วมาต่อนี้นะครับเนาะโอ้ ทางนี้แสวงบุญนักแสวงบุญ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว โอ้โห แล้วก็เป็นลานหินนะครับลานหินยาวๆมาเลย นี่นะไปถึงนู่นเลยนะครับ ไปถึงนู่นเลย แล้ว สิ่งที่ท่านจะเจอ คือนี่ครับ วิวนี้เป็นวิว เหมือนที่หินสามวาฬนะแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะที่มานะครับตรงนี้เป็นจุดสีเหลืองนี่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ สีเหลืองนี่ไม่ให้ไม่ให้เดินออกไปเกินนี้นะครับ มันจะลื่น <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีสังเวยนะครับไม่เอานะฮะ อย่าเดินออกไปนะครับ มันมีอีกที่หนึ่งที่ที่เราจะไปก็คือหินหัวรถบัสนะอยู่ตรงภูลังกานะครับอันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวเราจะไปหินหัวรถบัสนะครับนู่น ตรงทางด้านนู้นนะครับเป็น แม่น้ำโขง นั่นแหละแม่น้ำโขงนะครับที่เห็นเป็นแม่น้ำนะฝั่งนู้นคือสปปแน่นอนนะครับ สวยไหมสวยอ่ะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลย เฮ้ยอย่าไปสีเหลืองนะเว้ย หนุ่ยหนุ่ยเสียวเสียวหนุ่ยเสียวเสียวหนุ่ย นี่ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะครับซึ่ง นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาถ่ายตรงนี้ก่อนนะก่อนที่จะไปหินสามวาฬเนาะ วิวหลักล้าน จะให้ดูวิว หลักล้าน นี่ คำเตือนนะครับคำเตือนกรุณาอ่านด้วยก่อนที่จะเข้าไปนะหินสามวาฬเนี่ยนะ ห้ามนำพวกพลาสติกโฟมอะไรเข้ามานะ เชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะเอาให้เคร่งครัดมาโอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ พอเราออกจากด้านนู้นตรงที่ชมวิวนะฮะเราก็มาที่หินสามวาฬนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะ หินสามวาฬครับ พี่ว่าทางเดินมันก็พอสมควรนะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า ทางเดินเห็นเปล่า ตอนนี้หินสามวาฬนะครับมีมีวานแม่วานพ่อ เนาะ ตัวนี้ทางไปที่วานแม่นะครับ ทางไปที่วานแม่นะฮะ ส่วนด้านนี้เป็นวานพ่อ ต้องดูคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ด้วยนะให้ขึ้นไม่เกินห้าสิบคนนะครับมาเดินมาดูครับ ตอนนี้เราจะมาไปดูที่วานพ่อก่อนนะ ดูดูสูงสูงใช่ไหม ที่มันมีวานวาน แม่วานพ่อวานแม่วานลูกนะครับอยู่ใส่ครับ
ลูกอยู่ข้างนะครับ
วานสามอันนะครับนี่นั่นแล้วก็นู่น ก็เดี๋ยวเราจะลงไปดูวานแม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูวานพ่อก่อนทำไมถึงเป็นวานพ่อครับพี่
ก็เราเราสันนิษฐานเราเอง
อ๋อมันตัวใหญ่
พ่อกับแม่กับลูกอยู่ใกล้กันไง
อ๋อสามวาน สามวานนะครับ
นะครับตัวลูกอยู่ฝั่งนู้น
สังเกตจุดสังเกตสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเส้นเหลืองนะระวังด้วยนะครับเส้นเหลืองนะ
แล้วพ่อกับแม่เป็นตัวไหนครับ
แล้วก็ได้สองตัวครับคือพ่อกับแม่
แล้วตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋อนู่นตัวลูกเหรอ
ตัวนี้ตัวพ่อตัวนี้ตัวแม่ครับ
อันนี้ให้ดูทีนี้ดูง่ายๆหินสามวาฬถ้ามาถ่ายภาพนิ่งแล้วไม่รู้ว่าเป็นวานอะไรนะดูตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวพ่อนะครับ นี่ตัวแม่นะครับมาเหยียบเข้ามาอีกหน่อยนึง นี่ตัวแม่นะครับ แล้วก็ด้านโน้นตัวลูกนะครับ สีดำๆเห็นไหม มา ทีนี้ ถ้าถามว่า หินสามวาฬถ่ายภาพยังไงให้สวยนะครับ คนหนึ่งไปอยู่ตัวแม่ คนหนึ่งอยู่ตัวพ่อ แล้วก็ถ่ายกลับมาด้านนี้ ท่านจะเห็นว่านั่งก้อนหินน่ะ ซึ่ง จริงๆก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก นี่พี่กำลังจะไปถ่ายตรงนู้นใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> นี่เข้า step เข้า step กำลังจะไปตรงนู้นนะฮะ ต้องมีคนยอมเสียสละเดินไปนู่นคนนึง แล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนตรงนี้นะครับ ส่วนวิวที่ได้จากหินสามวาฬนะครับ ก็จะเป็นวิวธรรมชาติแบบนี้ นะครับ นี่นะ สวย สวยไหม สวยอะครับ เห็นไหม very beautiful สวยๆ นี่รับนักท่องเที่ยวได้ห้าสิบคนนะครับ ตรงแต่แต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ ส่วนวาฬลูกวาฬลูกนี่ไม่ได้ให้เข้าใช่ไหมครับ วาฬลูกนี่เดินเดินเข้าได้ ไม่ได้
ครับผมหลังมันจะโค้งครับตัวนั้นมันจะเลื่อน
ไม่ได้ให้เข้า อ๋อ ไม่สามารถเดินเข้าได้ มันไม่ได้เป็นลานแบบนี้นะครับ วาฬลูกนะให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ ส่วนถัดไปนี่คือวาฬแม่นะครับ แล้วก็ตรงด้านนู้นเป็นวาฬลูกนะครับ ทีนี้วาฬลูกเนี่ย เจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าวาฬลูกอ่ะหลังเขาจะเป็นแบบเนี้ย เป็นโค้งเลย ไม่มีที่ให้ยืนให้เดินนะครับ มีอันตรายแน่นอนนะฮะ ส่วนวาฬแม่เนี่ยคือคืออยู่ตรงกลางนะครับ ขนาดหลัดลดหลัดลงไปนะครับ วาฬแม่ตัวใหญ่ๆว่ะ ใหญ่มาก นะครับ ซึ่ง ตรงวาฬแม่เนี่ย ก็จะมีลานแบบนี้เหมือนกันนะฮะความกว้างลานนี่ผมตีไว้ประมาณน่าจะ สามสี่ เมตรเองมั้งไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าเมตรนะครับ ยืนได้นะ ส่วนวาฬลูกอ่ะยืนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหลังหลังเขาเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะเห็นไหม เป็นโค้งๆเนี่ยคนยืนไม่ได้เขาเลยไม่ให้เข้านะครับ อันตรายมากอันตรายมาก สำหรับท่านที่จะมาถ่ายรูปก็อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ คนหนึ่งไปยืนตรงนู้น คนหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ถ่ายมาเนาะเดี๋ยวผมจะลองภาพให้ดูนะครับ ซึ่งบางทีเสียงอาจจะได้ ถ้าเสียงได้ผมก็จะได้ยินเสียงผม ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมมีแต่เพลงก็แสดงว่าเสียงไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูภาพวิวแล้วกันครับ นี่ คนตัวเท่ามด
คนตัว
โน่น นี่นะเวลาขึ้นไปที่สูงๆนะแล้วมีคนเขาบอกว่าคนตัวเท่ามดอะตรงนี้เลยนะครับ นี่สีขาวๆนี่เห็นไหมเห็นไหมมีคนดิ้น เสื้อสีแดงแล้วก็เสื้อสีดำนะครับเขาจะดิ้นไปดิ้นมานั่นนะฮะนั่นนะฮะ คนตัวเท่ามดของจริงนะฮะนั่นเขย่าถุงกระสอบ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า วิธีการถ่ายภาพทำยังไงนะหนึ่งนะครับคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นนี่ นี่คนหนึ่งอยู่ด้านนี้และอีกคนหนึ่งอยู่ด้านนู้น เบื้องหลังภาพสวยๆนะ เบื้องหลังภาพสวยๆเห็นไหมไอ้แมนยกมือ นี่นะครับแมนก็ไป แมนมันไกลกันแมน เนี่ยนะ ถ้า ถ้าถ้าให้ตากล้องนะครับไปยืนตรงนู้นนะตากล้องไปยืนตรงนู้นนะครับแล้วก็ถ่ายมาภาพจะสวยเพราะว่าด้านหลังเป็นวิวนะครับ ภาพด้านหลังนี่จะเป็นวิวอย่างนี้สวยเป็นวิวทุ่งนาเป็นวิว เป็นวิวแม่น้ำโขง ตรงนี้จะเป็นวิวแม่น้ำโขงเลยนะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ถ้าให้ตากล้องอ่ะไปยืนตรงตัวแม่ นะส่วนตัวพ่อเนี่ยให้อ่าต้นแบบหรือ หรือตัวแบบมายืนตรงนี้นะครับก็จะเห็นชัดสวยด้วยนะซูมเอาถ้าไม่เห็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีนั่งถ่ายรูปตรงหัวตรงหัวนู่นนะแล้วก็เป็นตรงนี้ตรงตัวเนาะ ตรงบริเวณนี้นะครับที่เป็นจุดที่เขาใช้สำหรับ อ่าถ่าย ถ่ายภาพนะครับก็จะนั่งเหยียดไปงี้เหยียดขาไปข้างนึง นี่นะส่วนใหญ่เขาก็จะถ่ายแบบนี้นะแล้วก็ แล้วก็เก็บภาพกลับไปนะครับ บริเวณนี้วิวสวยสวยสวย ตัวนี้ตรงปลายนี่นะ เห็นภาพไหมเห็นภาพชัดไหมกว้างๆเลย ใช่เหรอครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> มีมีคนดูคลิปเราด้วย หนุ่ยขอภาพหนุ่ยขอภาพ จะไปก็ไม่ให้ไป วันนี้แดดร้อนมากที่ที่พวกเราไม่ได้เตรียมอะไรมานะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกนะครับ เฮ้ยน้องนิกตากล้องเนี่ยก็ยังถามเลยว่าฝนตกจะไปไหมเนาะผมก็เฮ้ยไปดิฝนตกก็ไป ประมาณนี้ พอออกมาปุ๊บแดดแบบแรงมากเลยนะครับ ครับ นี่มีมีมีอ่าท่านที่ติดตามช่องเราด้วยคนหนึ่ง นะครับ ก็มาก็จำได้ จำได้ ตรงนี้นะครับเป็นตรงจุดที่จุดที่เขาใช้ถ่ายภาพนะครับตรงนี้นะ เส้นแดงๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้เลยมาแล้วส่วนใหญ่เขาก็นั่งเหยียดขาเหมือนหนุ่ยเมื่อสักครู่นะครับ
ครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวหินสามวาฬนะครับก็จะมีวิวขนาดนี้เลยหลักล้านแบบนี้เลยนะครับ Unseen Thailand ครับตรงนี้ สวยสุดๆเลยฮะ
ก็คงจะเสร็จสิ้นสำหรับการพาเที่ยวชมหินสามวาฬในวันนี้นะครับยังไงผมก็จะขอจบลงตรงนี้เลยเนาะ ส่วนถ้าลงไปผมมีภาพเพิ่มเติมผมจะถ่ายเก็บให้ดูตอนท้ายนะครับยังไงดูให้จบนะครับผมขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านเลยที่ชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับแล้วผมก็จะขอฝากนะครับฝากทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube Channel นะครับหรือช่อง YouTube ของผมนะครับ Mr.Angyee ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับหรือกดติดตามนั่นเองนะครับ และเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะไม่พลาดการลงคลิปวิดีโอในครั้งต่อไปของพวกผมนะครับพวกผมตั้งใจทำเนาะ present หรือนำเสนอการท่องเที่ยวแห่งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่รับชมผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับเที่ยวทั่วไทยไปกับพี่อังยี่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเหมือนกันนะครับเช่นกันเลยก็คือเมื่อผมเอาคลิปวิดีโอลงปุ๊บเนี่ยท่านจะได้ดูเป็นคนแรกเหมือนกันนะครับยังไง วันนี้ขาลงเนี่ยเราจะไปแวะอีกหลายที่เดี๋ยวจะเก็บภาพไปให้ดูนะครับ สวยสวยสวยโคตรสวย สุดเลยข้างบนนี้ นี่เป็นกำแพงหินภูสิงห์ เป็นหินซันแครกขนาดใหญ่ ซันแครก ซันแครกขนาดใหญ่นะครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่หนึ่งนะครับรถก็หลบกันได้ตรงนี้จอดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกที่หนึ่งครับ
มันต้องมันต้องขึ้นไปถ่ายด้านล่างแบบด้านบนขึ้นล่าง
โอ้โห
พี่หนุ่ยขึ้นไปตรงนั้นหน่อย
สวย ไปต่อ
เออไอเดียดีอ่ะ
ตรงนี้นะครับหินหัวช้างนี่นะเขาจะเป็นดูคล้ายๆเหมือนเป็นหัวช้างแล้วก็มีงวงตรงนี้ตรงนี้เป็นหัวเนาะ แต่ไม่มีหินไม่เห็นใบหูเนาะ น่าจะเป็นหัวช้างนะครับ รูปลักษณะคล้ายๆหัวช้างเนาะ ประติมากรรมธรรมชาติครับหินหัวช้าง ตรงนี้ประตูภูสิงห์นะครับ ใหญ่ เป็นแบบมีช่องตรงกลางให้เดินไปนะครับก็เดินได้ไหมพี่เดินไปได้ไหม
มันต้องลงไปมันก็เป็นหน้าผาครับ
เจริญแล้วนะครับอย่าเดินลงไปนะครับเป็นหน้าผา <laughs> เป็นหน้าผานะครับก็ถ้าถ่ายรูปก็ยืนถ่ายตรงนี้นะครับสองตรงนี้นะ ซึ่ง เป็นรูปทรงประตูนะครับเป็นรูปทรงประตู
นี่อันนี้อะไร ปูไงสลัดมันปูคล้ายๆกัน ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เซเลบริตี้มาถ่าย แม่นถ่ายผ่านต้นไม้
ครับตรงนี้จุดชมวิวส้างร้อยบ่อนะครับสร้างก็คือพวกบ่อน้ำนะเป็นภาษาภาษาอีสานน้ำสร้างน้ำอะไรเนี่ยครับ เป็นบ่อน้ำเนาะมาดูตรงนี้ครับ
หนึ่งร้อยบ่อเรา
ตรง
ว่าหนึ่งร้อยบ่อจริงไหม
จะนับใช่ไหม <laughs> จุดชมวิวส้างร้อยบ่อเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกด้วยพระอาทิตย์ตกมาดูที่ส้างร้อยบ่อพระอาทิตย์ขึ้นไปดูที่หินสามวาฬนะครับมามาดูครับ
เราจะมานับกัน
แมนบอกว่าแมนจะนับ
ตอนนี้นับไปพร้อมกันเลย นับไปพร้อมกันนะครบไหม
นี่ส้างร้อยบ่อนะครับ บริเวณนี้สำหรับการถ่ายภาพนะก็จะเป็นจุดบนสุดของส้างร้อยบ่อนะครับจุดตรงที่ยืนนี้นะฮะ นะ แล้วก็ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มานะ บริเวณนี้ จะเป็น จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวครับ เออภูเขาไหนวะ โคตรสวยเลย สูงกว่าของเราหรือเปล่าวะ ฟูจิ <laughs> ภูเขาไฟฟูจิ ตรงนี้นะเป็นเป็นเป็นจุดส้างร้อยบ่อนะครับจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกเนาะแล้วก็ทีนี้เราก็มาเดินมาดูตรงนี้ เมื่อขึ้นมาตรงนี้นะครับก็มาดูตรงนี้ซึ่ง วิวสวยมากเห็นไหม นี่นี่นี่ ตอนนี้ ถ้าท่านถ้าท่านมาที่นี่นะครับการถ่ายภาพก็จะมาถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ตรงที่ตรงที่หนุ่ยยืนเนี่ยนะฮะ นี่นะนั่งลงปุ๊บ เห็นไหมหินตรงนี้มันมันมันแทบจะไม่มีสีเลย คนมานั่งเยอะนะ
สวยไหม สวยเลย
นี่นะครับ ตรงนี้ที่เขาถ่ายภาพนะเขาก็จะไปนั่งตรงนั้นอ่ะ เขานั่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะถ่ายมุมเสยนะครับ แบบนี้นะ ซึ่งภาพนิ่งที่ได้อะจะสวยนะครับ ด้านหลังเป็นต้นไม้แล้วก็พื้นอ่ะจะเป็น หินที่เป็นหลุมๆอ่ะสวยนะครับ นะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของของการท่องเที่ยวโซนหินสามวาฬนะครับ ก่อนที่จะลงไปด้านล่างเนาะ ครับสำหรับการพาเที่ยวชมหินสามวาฬที่จังหวัดบึงกาฬในวันนี้ก็ผมขอจะขอจบลงตรงนี้นะครับ ตรงหลังหินสามวาฬตัวพ่อนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากทุกท่านที่รับชมผ่านช่อง YouTube Mr.Angyee ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามนั่นเองนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดการลงวิดีโอในครั้งต่อไปของพวกเรานะครับสำหรับท่านที่ติดตามผ่านช่องทางแฟนเพจ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ จะได้ไม่พลาดการลงวิดีโอเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับผม แมนมันไกลกันแมน